จัดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ไข่ผากไข่มดแดง อืม ถ้วยง่ายๆอยู่พร้อมป้อม ยามไข่มดแดงแล้วเด้อพี่น้องมันเริ่มมีแล้วค่ะ ครับ ยั่วๆจ้า อืม กินเล่น มันนี่บ่มีบักแตง เลยผักหอมปอบ แซ่บค่ะ หอมๆ ผักปลอดผักปลอดสารพิษ ไข่ผากค่ะ <laughs> ไข่ไงบ่ค่อยได้มีค่ะ <laughs> ปล่อยหยังกันเนาะข้างนอก หมาละเมอตกอันอัน <laughs> ตกลงมาทับไผล่ะ แซ่บ ผักงามนี่ผักกับสุกพี่น้อง จัดเต็ม ทำยังไง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของก็มักมัก <laughs> สุดเท่านั้นค่ะอันเนี้ย อาหารสั้นสูง พุนละ ยอดต้นดูต้นหยังพุนละค่ะอันนี้ <laughs> สูงคัก ปักก็ได้ ทำยังไงเพื่อทุกคนค่ะ อืม ทำได้หลายน้ำบ่เนาะ ไปจัดเด้อค่ะเด้อ เริ่มมีแล้ว แต่ไข่ตรงมันหน่อย ยังสิราคาสูงอยู่ มีค่าผักไปก่อน ก้อยไข่ผาก ยามไข่ตรงมันหลายๆ ฉันมาเอ็ดคลิปให้เบิ่งค่ะ ถ้วยนี่กินบ่จง มีความสุข ระบายดีดีพี่น้อง ไม่ต้องกินข้าวเลย บ้านเจ้ามียังเนาะ ไข่มดแดงออกไปนะจ๊ะ สกลนครบ้านแพทย์มีแล้วเด้อ ไข่ผาก ไข่ตรงมีหักบ่หลาย ครับ สวดหมูกูสวดถ้วยเลยเหรอ เต็มถ้วย มันมากินข้าวหน่อย มันบ่สะใจ <laughs> มักไผ่มักมันเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมักแบบนี้ <laughs> แซ่บ มีอีกไหมพูดแล้ว <laughs> ตักติดแขวข่อย ตักหอมป้อมติดแขว เก็บเฮีย แซ่บ มีอีกไหม สุดเท่านั้นค่ะพี่น้องแซ่บหลาย คัก